สวัสดีค่ะ ชาวแสง วันนี้ DaoJurai ก็มาส่งข้อความต่างมิตินะคะ เป็นเกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงในวันนี้เลย 23 เมษายน 2024 ก็จาก Ascension LightWorker ก็คือแด่ Ascension LightWorkers Collection เนี่ย เขาก็บอกว่าพระจันทร์เต็มดวง ในราศีพิจิกในวันที่ 23 เมษายนเนี่ยก็นำแบบพลังงานที่มีศักยภาพที่กระตุ้นระดับความไวสูงเนี่ยขึ้น แล้วก็นี่ก็อาจนำไปสู่การรับความรู้สึกมากเกินไปในช่วงพระจันทร์เต็มดวงของราศีพิจิกนี้ บุคคลที่ขึ้นไปขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นก็อาจพบว่าตัวเองสามารถปรับแต่งกับความรู้สึกแล้วก็สัญชาตญาณของพวกเขาในช่วงเวลานี้ด้วยพลังจิต แล้วก็ความรู้สึกสูงขึ้น แล้วก็ช่องโหว่ที่เปิดเผย พลังงานทางอารมณ์ที่เข้มข้นเนี้ย ก็ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของความหงุดหงิด แล้วก็ ความหงุดหงิด แล้วก็ความต้องการเนี่ยสำหรับการป้องกันตัวเองมากขึ้น เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงก็สอดคล้องกับราศีพิจิก การเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนแปลง ก็เริ่มปั่นป่วน แล้วก็ถูกปกครองด้วยน้ำ แล้วก็พลังงานที่มีศักยภาพของดาวพลูโต ราศีพิจิกก็เรียกเราให้เจาะลึกถึงอารมณ์ของเราในการเดินทางเนี่ยอันลับลึกนี้ แล้วก็ราศีพิจิกก็ทำหน้าที่เนี่ยนำทาง แล้วก็เร่งกระตุ้นให้เราปลดล็อกนักเล่นแร่แปรธาตุภายในของเรา เช่นเดียวกับนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีทักษะ แล้วก็เปลี่ยนธาตุพื้นฐานนะให้เป็นทองคำ ก็มีสตาร์ซีดที่เขามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ พลังงาน แล้วก็พฤติกรรมได้อย่างรวดเร็ว ราศีพิจิกเป็นสัญญาณทางโหราศาสตร์ก็รวมถึงลักษณะที่ตรงแล้วก็เป็นความจริง พลังงานนี้ก็มีรูปแบบที่การสื่อสารล่วงหน้ามันไม่ได้บทคำพูดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะตัดตรงไปยังหัวใจของเรื่อง พลังงานนี้ก็ทำงานกับดวงจันทร์ ก็จะเป็นทั้งการเผชิญหน้าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเพราะมันเน้นพื้นที่ในชีวิตของคนเราที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิวัฒนาการ พระจันทร์เต็มดวงในราศีพิจิกก็ยังมีอิทธิพลที่แข็งแกร่งต่อวงจรความฝันประสบการณ์ฝันก็ยังมีสติแล้วก็การเดินทางนอกร่างกายแล้วก็การเดินทางไปยังมิติดวงดาว ลักษณะการล่าของราศีพิจิกก็ยังเข้ามาเล่นในระหว่างเวลานี้ แล้วก็เรียกร้องให้บุคคลที่ขึ้นไปปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับพวกเขาอย่างน่ารักแล้วก็กำหนดขอบเขตที่ชัดเจนแล้วก็มีสุขภาพดีในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ขึ้นไปของพวกเขา การรักตัวเองแล้วก็การมีวินัยก็กลายเป็นจุดสำคัญเนี่ยระหว่างเวทีพระจันทร์เต็มดวงเนี้ยในราศีพิจิก เนื่องจากบุคคลน่ะที่เพิ่มขึ้นก็ได้รับการสนับสนุนน่ะแล้วก็ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของตนแล้วก็สร้างกิจวัตรประจำวันน่ะคือรักตัวเอง พลังงานของราศีพิจิกเนี่ยก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกของความปรารถนาในการปกป้องและก็แหล่งที่มาของการเชื่อมโยงของความรัก แล้วก็นำบางคนนะเพื่อแสวงหาความปลอบโยนและก็การเชื่อมโยงกับครอบครัวของดวงดาวหรือชุมชนทางจิตวิญญาณของพวกเขา แล้วพระจันทร์เต็มดวงนี้ก็ส่องสว่างบริเวณนะที่คนเราเนี่ยอาจ ไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดหรืออาจจะอาศัยอยู่โดยไม่รู้ตัวภายใต้การเสแสร้งแล้วก็ภาพลวงตา มันทำหน้าที่เป็นตัวเร่งแล้วก็เร่งปฏิกิริยาสำหรับการค้นพบแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กระตุ้นให้บุคคลที่ขึ้นไปสู่รัฐที่สูงขึ้นของจิตสำนึกแล้วก็ไทม์ไลน์ควอนตัมไฟดี ขณะที่ทุ่งควอนตัมก็ขยายความถี่ของพวกเขาบนโลก พลังงานของแสงและก็ความมืดออกเสียงมากขึ้นแล้วก็ขั้วโลกนี้เล่นออกมาในด้านต่างๆของชีวิต แล้วก็เพิ่มพลังทั้งบวกและก็ลบ พระจันทร์เต็มดวงราศีพิจิกก็ทำหน้าที่เป็นสปอตไลท์แล้วก็เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ซึ่งนำไปสู่การเปิดเผยที่สำคัญของโครงสร้างพลังงาน 2-3 มิติของโลก แล้วการนำทางของพลังงานที่เข้มข้นช่วงนี้มันเป็นประโยชน์ในการที่จะลดความกลัวและก็ความวิตกกังวลก็โดยการจำกัดการสัมผัสพลังงานกับความวุ่นวายภายนอกแล้วก็ข้อความที่ขับเคลื่อนความกลัวในกระแสหลัก แล้วก็รักษาความสำคัญอย่างมีสติกับที่ที่ตนเองกำกับพลังงาน พลังงานโลกใหม่ก็จะเน้นการตอบสนองในการโต้ตอบทั้งหมดเพราะนี่ก็คือสิ่งที่สร้างความสมดุลและก็การจัดตำแหน่ง ในสาระสำคัญพระจันทร์เต็มดวงในราศีพิจิกก็แสดงถึงช่วงเวลาแห่งการค้นพบ การเปลี่ยนแปลงและก็การเปิดเผยที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้วยการยอมรับพลังงานแห่งความจริงการปกป้องและก็การดูแลตัวเองส่วนรวมที่ขึ้นไปก็จะนำทางดวงจันทร์แห่งความไวสูงแล้วก็ความเข้มข้นทางอารมณ์ด้วยความสง่างามความกตัญญูความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีสติ เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงสอดคล้องกับราศีพิจิกการเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนแปลงก็เริ่มปั่นป่วนพลังงานทางโหราศาสตร์ ก็ได้รับอิทธิพลจากธาตุของน้ำแล้วก็พลังงานการเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพของดาวพลูโต ราศีพิจิกก็สอนให้เราเจาะลึกถึงอารมณ์ของเราในการเดินทางอันล้ำลึกนี้ แล้วก็พลังงานดาวเคราะห์ทางโหราศาสตร์เหล่านี้ก็ทำหน้าที่เป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพกระตุ้นให้เราทุกคนปลดล็อกนักเล่นแร่แปรธาตุภายในและก็ความชำนาญของโลก สตาร์ซีดนะเขาก็มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ที่ไม่สบายพลังงานมืดและพฤติกรรมได้อย่างรวดเร็วด้วยความตั้งใจที่สูงขึ้นพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้การขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยก็คือการโอบกอดอำนาจภายในก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง แล้วผู้รักษาและก็ครูที่มีความสามารถของตัวเองและก็เจ้านายของโชคชะตาของตัวเอง เมื่อเราเข้ารับการเปลี่ยนแปลงส่วนตัวในสติเนี่ยการเปลี่ยนจากมิติที่ต่ำกว่าไปยังความถี่ที่สูงขึ้นของมิติที่5ก็มีการสั่นสะเทือน เราก็ปรับตัวเองให้เข้ากับแผนของพระเจ้าแล้วก็บทบาทของเราก็คือการช่วยเหลือมนุษยชาติในการเปลี่ยนแปลงร่วมกันในจิตสำนึกแล้วก็สร้างเวลาใหม่สำหรับการขึ้นสู่โลกใหม่ไฟดี นี่ก็คล้ายกับการเปลี่ยนแปลงทาง แปรของเคมีที่ลึกซึ้งร่างกายมนุษย์ของเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง จากคาร์บอนตามเซลล์แสงผลึกที่มีความหนาแน่นสูงขึ้น เราก็ยกระดับการสั่นสะเทือนของเราแล้วก็ได้รับการเปิดใช้งานรหัสแสงที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกในกระบวนการขึ้นสู่ที่สูง ในทำนองเดียวกันโลกของเราก็จะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบคู่ขนาน ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพระบบกริดและก็บูรณาการ New Crystalline Grid เนี่ย ซึ่งเป็นกริดหลายมิติที่ทำหน้าที่เป็นพิมพ์เขียวสำหรับโลกใหม่ Five Dimension ส่วนการเปลี่ยนแปลงสู่มิติที่ 5D เนี้ยก็ไม่เพียงแต่เป็นส่วนตัวเท่านั้นน่ะแต่ก็ยังเป็นดาวเคราะห์ในธรรมชาติด้วยไกย่าเอิร์ธตัวเธอเองก็กำลังเปลี่ยนคู่ขนานไปยังระดับ 5D แล้วก็โลก 2-3D แล้วก็ 4-5D ก็ไม่ได้เป็นสถานที่ทางกายภาพที่แตกต่างกัน แต่โลกใหม่ก็แสดงถึงประสบการณ์ของแต่ละบุคคลของเราเกี่ยวกับอาณาจักรการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นในรูปแบบทางกายภาพเช่นเดียวกับจักรวาลที่เชื่อมโยงภายในเราแต่ละคนน่ะแล้วโลกใหม่ก็มีอยู่ทั้งที่นี่และก็ลึกภายในส่วนลึกของความเป็นอยู่ของเรา แล้วก็เป็นราศีพิจิกก็คือพระจันทร์เต็มดวงในวันนี้ก็จะด้วยความรักแสงสว่างแล้วก็คำอวยพร แล้วก็ในการให้บริการของ Ascension น่ะที่รักเราก็ทุ่มเทแรงบันดาลใจที่มาก็คือโดย Ascension LightWorker ก็มาดูลักษณะของ Ascension LightWorker Collection น่ะที่เป็นการเสด็จขึ้นน่ะของพระคริสต์ภายใน ก็คือในฐานะที่เป็นบุคคลน่ะที่เสด็จขึ้นน่ะการเสริมสร้างค่านิยมหลักภายในของเราเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็โดยการเพิ่มความยืดหยุ่นของเรา เราก็ยังพัฒนาความอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็คุณลักษณะสำคัญในการแสดงเนี่ยให้เห็นถึงความอดทนแล้วก็ความกล้าหาญในฐานะมนุษย์น่ะที่ไปสู่มิติที่สูงขึ้นเนี่ยการดำเนินการในการปรับตัวให้เข้ากับค่านิยมหลักที่แท้จริงของเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็คือความเห็นอกเห็นใจซึ่งเป็นรูปแบบสูงสุดของสติแล้วก็ความต้องการในการขึ้น สู่มิติที่สูงขึ้น แล้วนี่มันไม่เพียงแต่สิ่งที่โลกขึ้นไปแต่มันยังเป็นสิ่งที่เราต้องตอบสนองซึ่งกันและกันด้วย แล้วการพัฒนาจิตวิญญาณที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็หลั่งแนวโน้มที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตา มันเป็นขั้นตอนสำคัญในการขึ้นไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้นของเราก็ขึ้นสู่ศูนย์รวมของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขก็ครอบคลุมแก่นแท้ของพระเจ้า ก็ประกอบขึ้นจากความฉลาดของพระเจ้าก็มาพร้อมกับองค์ประกอบเช่นความเห็นอกเห็นใจของมนุษย์ภูมิปัญญาความรู้อำนาจอธิปไตยและก็ความเคารพเพิ่มพูนและก็ขยายแก่นแท้ทางจิตวิญญาณของเรา แล้วสัญญาณที่บ่งชี้ว่าการขึ้นไปนั้นก็สอดคล้องกับพลังงานของดาวเคราะห์ที่มีอยู่ก็ได้แก่สัญชาตญาณที่เพิ่มขึ้นการประสานความตระหนักทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้นการเยียวยาทางอารมณ์แล้วก็การปลดปล่อยแล้วก็รู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติและก็คนอื่นๆส่วนการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในความคิดและก็พฤติกรรมแล้วก็ความรู้สึกของวัตถุประสงค์แล้วก็การเพิ่มอำนาจ คุณก็สามารถบอกได้ว่าคุณกำลังสอดคล้องกับพลังงานของดาวเคราะห์ที่มีอยู่หรือไม่ โดยสังเกตเห็นสัญญาณต่างๆก็เช่นรู้สึกมากขึ้นในการปรับแต่งกับตัวคุณเองและก็โลกรอบตัวคุณประสบกับเหตุการณ์ที่เงียบสงบค้นหาความชัดเจนและก็คำแนะนำในเส้นทางชีวิตของคุณ รู้สึกเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณมากขึ้นประสบกับการปลดปล่อยทางอารมณ์และก็การรักษา การรับรู้การเปลี่ยนแปลงในระดับพลังงานและก็ความเป็นอยู่โดยรวมมาของคุณ มันก็มีอิทธิพลในอย่างลึกซึ้งในการขยายจิตสำนึกของพระคริสต์ นี่ก็คือความจริงเหนือกาลเวลาที่เปิดใช้งานในทุกๆการเชิญให้พวกเขาเจาะลึกภายในมากขึ้นก็เพื่อค้นพบกับแก่นแท้ของพระเจ้าที่เหนือกว่าขอบเขตและก็ข้อจำกัดของร่างกาย ส่วนการตื่นรู้และก็การเปิดใช้งานของพระเจ้าภายในบุคคลที่สนองกับข้อความนี้ก็ถือศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงที่ขยายออกไปไกลเกินกว่าความเข้าใจในปัจจุบันของเรา ข้อความสำคัญของพระคริสต์น่ะก็สะท้อนถึงการเรียกร้องสากลน่ะให้รักกันอย่างไม่มีเงื่อนไข เราก็รู้จักน่ะก็คือให้เรามองข้ามผ้าคลุมหน้าของภาพลวงตาบนโลกของเรา ก็เพื่อดำเนินทางผ่านสิ่งล่อใจและก็การหลอกลวงของพลังมืดมน ที่นำทางมนุษยชาติที่หลงผิดแล้วก็เข้าสู่สิ่งล่อใจที่เป็นอันตราย คำสอนของพระคริสต์ก็ไม่เพียงแต่ส่งเสริมแต่ก็ยังท้าทายเราให้มุ่งมั่นเพื่อความเป็นผู้นำมากกว่าการปฏิบัติตามแล้วก็กระตุ้นเราให้ส่องสว่างในเส้นทางที่นำโดยตัวอย่างของความรักความเห็นอกเห็นใจและก็สติปัญญา ในการเป็นภาพสะท้อนถึงคุณธรรมที่คล้ายกับพระคริสต์ แล้วสิ่งนี้ก็ปูทางสำหรับการดำรงอยู่ที่ตรัสรู้มากขึ้นการหลั่งแสงในรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วก็หนึ่งที่เหนือกว่าข้อจำกัดของการแสวงหาที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตา แล้วในฐานะที่เป็นมนุษยชาติแล้วก็เป็นพยานการขยายตัวของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณบนโลกของเรา การฟื้นคืนชีพครั้งนี้ก็มีความสำคัญอย่างลึกซึ้งก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงาที่ถ่ายทอดโดยกองกำลังกดขี่อย่างรุนแรงหลายศตวรรษ ก็คือโดยการสร้างแก่นแท้ของจิตสำนึกของพระคริสต์ภายใน เราก็ไม่เพียงแค่เชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงขึ้นของเราเท่านั้นนะแต่ก็ยังสร้างการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งไปยังทุกมิติของสติ แล้วก็เน้นการเชื่อมโยงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดผ่านการจัดเรียงก็ด้วยจิตสำนึกของพระคริสต์ภายใน เราก็เดินทางสู่การเดินทางที่เปลี่ยนแปลงไปสู่การตระหนักรู้ตนเองการเติบโตทางจิตวิญญาณและก็การเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับ เขาเรียกว่าภาษากลแห่งการดำรงอยู่ พระเยซูคริสต์ก็ส่งเสริมมนุษยชาติให้สร้างอำนาจอธิปไตยซึ่งอยู่เหนือข้อจำกัดธรรมดาของการดำรงอยู่ของมนุษย์ แล้วก็ความสามารถอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ก็รวมถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขการให้อภัยความเห็นอกเห็นใจสติปัญญาแล้วก็การวินิจฉัยทางจิตวิญญาณ โดยการสร้างคุณสมบัติเหล่านี้เราก็สามารถสูงขึ้นเหนือแนวโน้มที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตาและก็เชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของเรา พลังอุปมาของเรา และสาระสำคัญของความสามารถของอธิปไตยก็อยู่ในความสามารถของเราที่จะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนความถูกต้องและก็สง่างามและก็สะท้อนให้เห็นถึงจุดประกายของพระเจ้าภายใน ให้ผ่านการฝึกฝนความสามารถเหล่านี้เราก็นำทางผ่านความท้าทายของชีวิตก็ด้วยความยืดหยุ่น แล้วก็ความกล้าหาญส่องแสงเป็นแสงสว่างแล้วก็ความรักในโลกมักจะเมฆเนี่ยก็คือด้วยความมืดมิดนะเหมือนลักษณะเป็นเมฆ แล้วคำสอนของพระคริสต์นะก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราตระหนักแล้วก็ปลูกฝังความสามารถอธิปไตยเหล่านี้ภายใน การเพิ่มพลังให้กับตนเองเพื่อสร้างตัวตนที่แท้จริงแล้วก็เพิ่มเติมศักยภาพที่สูงขึ้น วิธีที่จะตรวจสอบว่าการขึ้นสู่มิติก็คือที่เกิดขึ้นหรือไม่ก็คือการประเมินการกระทำของคุณเพื่อดูว่ามันสอดคล้องกับพลังงานของโลกใหม่หรือไม่ให้ใส่ใจอย่างมีสติกับความรู้สึกของคุณก่อน และหลังก็ทำขั้นตอนต่อไปแล้วก็มองหาความรู้สึกของความสงบแล้วก็ความสงบภายใน เมื่อการกระทำของคุณนำมาซึ่งการจัดตำแหน่งแล้วก็การเพิ่มอำนาจ คุณก็จะสอดคล้องกับพลังงานของดาวเคราะห์ใหม่รู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งกับแหล่งที่สูงขึ้นส่วนการสัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็ผลลัพธ์เชิงบวก แล้วก็ความรู้สึกทั่วไปของการไหลเวียนในชีวิต ก็บ่งบอกถึงการสอดคล้องกับความรักแหล่งที่มาซอสแล้วก็พลังงานแสง วิธีที่จะตรวจสอบว่าการขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นที่เกิดขึ้นน่ะหรือไม่ก็คือการประเมินการกระทำที่เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งคำถามว่าพวกเขาสอดคล้องกับพลังงานของโลกใหม่หรือไม่ แล้วก็ใส่ใจยังมีสติกับความรู้สึกของตนเองก่อนและหลังแล้วก็ดำเนินการ เมื่อการกระทำแล้วก็พลังงานที่มีอยู่รอบๆตัวคุณน่ะ มันก็จะนำความรู้สึกของความสงบในตัวเองคุณก็กำลังอยู่ในความสอดคล้องแล้วก็เพิ่มอำนาจภายในให้สอดคล้องกับพลังงานดาวเคราะห์ใหม่ แล้วก็รู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งขึ้นกับตนเอง แหล่งที่มาที่สูงขึ้นผลลัพธ์เชิงบวกตามธรรมชาติและก็สัญชาตญาณที่สูงขึ้นน่ะ แล้วก็ความรู้สึกทั่วไป ของการไหลเวียนในชีวิตแล้วก็บ่งชี้ว่าเป็นการกระทำสอดคล้องกับความรักของแหล่งที่มาพลังงานแสง ส่วนในขั้นตอนถัดไปของการขึ้นสู่มิติเนี่ยก็คือการขึ้นสูงสู่จำนวนมากให้จดจำตัวตนที่แท้จริงให้มากขึ้นก็เนื่องจากการจดจำ Akashic Record เปิดใช้งานการประทุทักษะที่ซ่อนอยู่แล้วก็โบราณที่รู้จักการปลดปล่อยความสามารถของบรรพบุรุษ ที่สืบทอดกันมาแล้วก็ของขวัญแล้วก็พรสวรรค์ที่เก็บรากลึกในโครงสร้างโมเลกุลและก็เซลล์ ก็เป็นศูนย์รวมของการบันทึก Akashic Record กระบวนการนี้ก็จะยังคงช่วยเพิ่มประสาทสัมผัสที่สูงขึ้นของคุณทำให้การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณและก็ความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุแท้คุณค่าและก็วัตถุประสงค์ที่แท้จริง ก็ขอขอบคุณนะคะในการบริการขึ้นสวรรค์ด้วยความรักและก็ทุ่มเทแรงบันดาลใจของ Ascension LightWorker ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ ช่วยกันเพิ่มพลังงานแสงเพื่อมาตื่นรู้ ไปกับช่องของ DaoJurai แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยให้เราก็ทำสมาธินะคะแล้วก็ connect อยู่กับตัวตนภายในของเราเพื่อ manifest แล้วก็ นึกถึงในสิ่งที่เราปรารถนาในการเลื่อนมิติในการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตของเราได้อย่างมีความสุขเพราะว่าหลังจากที่เราลงมาเล่นละครเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณนะคนที่เขามาเล่นเป็นตัวดาวร้ายเหมือนในละครเนี่ยว่าเขาว่าต้องทำงานหนักเขามาทำ ถ้าเขาไม่หลงเกินจากเขาเรียกว่าแพลนที่เขามาเกิดน่ะถ้าเขาไม่ทำนอกเหนือไปกว่านั้นน่ะก็คือเขาอะมาช่วยเราเต็มที่เพื่อจะเล่นบทร้ายแล้วเขาก็ต้องกลับไปหลังจากเขาเสร็จสิ้นภารกิจน่ะเขาก็กลับไปยังโลกของเขาถ้าเขาทำร้ายเกินไปเขาก็ต้องกลับมาเกิดใหม่อีกเราก็ต้องแบบขอขอบคุณเขาว่าที่แบบเขาก็ต้องมาแล้วก็ต้องมาเกิดอีกรอบเพื่อมา เปลี่ยนตัวเล่นคือให้เป็นคนดีเพราะทุกคนที่เกิดมาใน โลกนี้คือต้องการมาเรียนรู้ว่าถ้าเกิดเราเกิดเป็นตัวร้ายเราเกิดเป็นตัวดีแล้วเราสามารถที่จะตื่นรู้ผ่านอุปสรรคทำข้อสอบให้ผ่านเพื่อเดินทางกลับบ้านของเราขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะกับการอยู่กับตัวตนของเราในวันพระจันทร์เต็มดวงวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ